สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการผสมแคคตัสอีกวิธีหนึ่งครับ เอาอาวุธรอบๆตัวมาใช้ประโยชน์ หลังจากที่ผสมด้วยพู่กันไปแล้วนะครับ หลังจากที่ผสมด้วย ฟอร์เซปไปแล้วนะครับ วันนี้ เราจะใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ หรือไม้เสียบ จิ้มขนมตามร้านขายผลไม้เนี่ยนะครับ มาใช้ประโยชน์ครับ แต่ถ้าท่านไม่มีก็ใช้ตะเกียบนะครับ ผมจะแนะนำการใช้ตะเกียบเนี่ย มาทำให้ปลายแหลมแบบนี้ครับ นะครับ นะครับ แล้วเราก็ไปผสมพันธุ์กัน ผสมเกสรของแคคตัสยิมโนหรือแคคตัสแบบอื่นกัน อย่างที่ผมบอกเมื่อคลิปก่อนๆครับ ถ้าเรารู้กระบวนการรู้ตำแหน่งของเกสรตัวผู้แล้ว รู้ตำแหน่งของอับ รังไข่ของตัวเมียแล้ว ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากครับ มันจะง่าย นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การติดมันก็อาจจะต้องลดน้อยลงไปบ้างนะครับ แต่ดีกว่าเราจะปล่อยโอกาสนั้นน่ะพลาดไปเฉยๆโดยที่เราไม่ได้ผสมพันธุ์ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ฝักมาแล้วแล้วก็เก็บฝักมาแล้วมาเพาะเมล็ดกันอย่างสนุกสนาน ได้แบ่งปันให้กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้อีก นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไป ทำก่อนว่าอาวุธที่เราจะใช้ในวันนี้ทำยังไง ถ้าท่านเข้าใจแล้วท่านก็สามารถจะทำด้วยตัวเอง ทำเล็กทำใหญ่ทำอะไรก็ได้ นะครับ อันนี้ผมทำสีดำ ความจริงมันเป็นสีขาวธรรมดาเนี่ยนะครับ สีไม้ไผ่ แต่ทำสีดำพ่นสี เพราะว่า เราจะได้เห็นเกสรตัวผู้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อประโยชน์ในการถ่ายทำจริงๆแล้วมันไม่ต้องทำพ่นสีนะครับ ไปดูกระบวนการกันครับ แล้วเราไปผสมพันธุ์กันดู ผลจะเป็นยังไงนะครับ ติดฝักยังไงไปชมพร้อมๆกันนะครับ
ครั้งนี้ผมจะใช้ตะเกียบนะครับ บังเอิญที่บ้านมีตะเกียบเวลาไปทานอาหาร ตามฟาสต์ฟู้ดเนี่ยนะครับเขาจะมีแจก เราก็เลือกแล้วก็เก็บเอามานะครับ ทำปลายให้เรียวนะครับโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง ของผมเห็นว่ามันใหญ่ ก็เลยพยายามจะเหลานะครับ เหลาให้ปลายด้านหนึ่งแหลมอีกด้านหนึ่งจับให้ถนัด ทำวิธีไหนก็ได้ครับตามที่ท่านถนัด หรือบางท่านอาจจะมีไม้เสียบลูกชิ้น ที่ได้มาแล้วควรจะเป็นไม้สะอาดนะครับขอเป็นไม้ที่เขายังไม่ได้ใช้ประโยชน์ ยังไม่ได้ใช้จิ้มอะไรนะครับหรือไม้ ร้านผลไม้นะครับที่ขายฝรั่งแตงโมเขาก็จะมีไม้จิ้มสั้นๆอันนั้นก็ขอเข้ามาได้ครับ ทีนี้เราก็หามีดนะครับที่คมๆผมนิยมใช้คัตเตอร์นะครับ กรีดกลีบดอกด้านนอกออกนะครับดอกที่บานแล้ว ได้เวลาบานแล้ววันนั้นเนี่ยเกสรตัวผู้จะกำลังดีเลยครับ กรีดให้รอบๆนะครับสังเกตให้ดีจะเป็นการกรีดรอบๆขอบระหว่างขอบเขียวนะครับซึ่งเป็น ฐานของฝักนะครับ กับ กลีบของกลีบดอกกรีดออกจากกันให้รอบแล้วก็บีออกง่ายๆครับ เมื่อเราเปิดดอกออกมาแล้วเราจะเห็นเกสรตัวผู้นะครับ ติดอยู่ตามที่ผมชี้เนี่ยนะครับเป็นเกสรตัวผู้ แล้วเราก็ไปกรีดอีกดอกหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับคืออับ เรนูหรือรังไข่ตัวเมียของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็ใช้ไม้ของเราเนี่ยนะครับเขี่ยเกสรตัวผู้ แล้วก็ไปใส่ อย่างนี้ครับชัดๆใส่ตรงกลางนะครับของอับรังไข่ตัวเมีย นะครับ เห็นไหมครับสังเกตให้ดีเนี่ยนะครับผมทำภาพช้า เกสรเนี่ยนะครับตัวผู้ที่ติดมากับไม้ไผ่ ติดกับไม้เสียบเราเนี่ยพอเราไปเขี่ย เวลาเอาออกเนี่ยเขาดีดออกมานะครับ เพราะฉะนั้น เกสรตัวผู้ติดที่ไม้ไผ่นะครับเพียงแต่เราอาจจะมองไม่เห็น เราก็ทำแบบเดียวกันกับอีกดอกหนึ่งนะครับ ผมจะ close เข้าไปใกล้ๆนะครับให้เห็นชัดแล้วก็จะทำสีให้เข้มนิดนึง ครับเขี่ยเกสรของอีกดอกหนึ่งนะครับ มาใส่ดอกแรก อันนี้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไป จะเห็นว่าขอบข้างนอกเริ่มแห้งนะครับ อันนี้ก็ มีทีท่าว่าจะติดครับ แต่เปอร์เซ็นต์ก็เอาเป็นว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก่อน ตรงนี้ก็คุยกันอีกนิดนึงครับที่ผมชี้นี่คืออับเรนูนะครับหรือว่าอับรังไข่ของตัวเมีย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางต้นถ้าไม่บานนะครับกรีดออกมาแล้วหุบเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเราก็ พยายามเอาไม้เนี่ยนะครับกรีดให้เขาบานออกเพื่อจะใส่เกสรตัวผู้ลงไปตรงกลางให้ได้นะครับทำเบาๆช้าๆอย่าให้ช้ำนะครับซึ่งก็ได้ผลดีครับ บางท่านคงสงสัยนะครับว่า ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยไม้ไผ่มันจะติดเกสรได้ยังไงนะครับผมเลยมาพ่นสีให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ พ่นสีดำแล้วเราก็ไปเขี่ยเกสรมาแล้วลองมาถ่ายดู เห็นไหมครับ เกสรตัวผู้ติดมาที่ปลาย มากมายเลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อฟอร์เซป เนี่ยแหละผมใช้นิ้วลองดีดดูนะครับ ก็ยังไม่ร่วงง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องป้ายด้วยความนุ่มนวลแล้วก็ หนักมือพอสมควรนะครับเพื่อให้เขาติดตรงกลาง ผ่านมาเจ็ดวันนะครับ อ่านี่ติดก็เอาเป็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเพราะว่าข้างบนแห้งเรียบร้อยแล้ว นะครับข้างล่างฝักเริ่มบวมนะครับ ก็เป็นสัญญาณดีครับว่าเราน่าจะได้ฝักใหม่อีกสักฝักหนึ่ง อันนี้สองอาทิตย์ผ่านไปแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราได้ฝักแน่ๆทั้งสองฝั่งนะครับ นี่คือต้นแรกนะครับ สองอาทิตย์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบวมขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบผลไม้ก็มีประโยชน์เห็นไหมครับ ใช้งานได้ครับ อย่าไปปล่อยเวลาให้ดอกบานแล้วหุบทิ้งไปเฉยๆ เราลองมาเขี่ยดูนะครับ อันนี้ก็สามอาทิตย์แล้วนะครับ ติดฝักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ คงได้ประโยชน์บ้างเราไปพบกันกับคลิปต่อไปใน การผสมเกสรด้วยวิธีอื่นๆอีกนะฮะขอบคุณมากที่ติดตามชม สวัสดีครับ